ลาบแล้วเด้อ บ่อยากเจอกับคนหลายใจ ปากบอกว่าฮักหลาย
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนคลับ แฟนหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับ มื้อนี้เป็นมื้อปิดฤดูกาลนะครับ ของทีมงานคำผุนร่วมมิตรครับผม นี่บรรยากาศก่อนสิตั้งเวทีนะครับ รอรถมาครบครับ ก่อนสิลงของนะครับ พี่น้อง อยู่ที่ทรายมูลนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับ มื้อนี้พ่อแดงนะครับ สิได้เฮ็ดงานฟรีนะครับ บ่ได้ค่าตัวครับผม มื้อนี้เมียกับลูกเบิกไปเบิดแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ถามหายาสูบครับพ่อแดงครับ เงินบ่มีครับ มีเงินใช้แล้วครับ
เขากำลังถ่ายทอดสดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางแม่ครัวครับ พี่น้องครับ แม่ครัวได้หยังกินน้อครับมื้อนี้ครับ
เทิงผัดกะเพรา เทิงผัดเปรี้ยวหวานเด้อค่ะ อาหารเยอะแยะ
อาหารมื้อปิดวงครับมื้อนี้ครับ
เจ้าภาพเพิ่นใจดี เพิ่นเอาผักเอามาให้ เอาหมูมาค่ะ
หมู 10 โลครับพี่น้องครับ 50 โอ้ เจ้าภาพใจดีครับ ปิดวงครับ อำเภอทรายมูลนะครับ พี่น้องครับ
50 โล
หมู 50 โลครับ
ผักหลาย ผักหลาย
มาม่ากับปลากระป๋องอีกครับ พี่น้องครับ เต็มรถครับ
น้ำแข็งกับสองถังบักใหญ่
นี่ครับ บรรยากาศสถานที่ครับพี่น้อง ทีมงานกำลังแข่งหลังครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าเวทีครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับผม พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ ชาวอำเภอทรายมูลนะครับ จับจองที่ ครับพี่น้อง ครับ สถานที่การปิดวงมื้อนี้นะครับ ทรายมูล จังหวัดยโสธรครับผม ร่วมกับยากันยุงครับ เรนเจอร์สเกาท์ครับ เครื่องดื่มกระทิงแดง ขนมเอลเซ่นะครับ แล้วก็บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งเทิงเวทีครับ ตอนปูแป้นทันเสร็จนะครับ ว่าจังไดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตอนทันได้ปูแป้นนะครับ ครับ บรรยากาศการปูแป้นครับพี่น้อง ครับ คือบรรยากาศหน้าเวทีครับผม พี่น้องมานั่งเฝ้าก็มีครับ นี่ครับ ถ่ายเบิดแล้วครับแม่ครับ เทิงรถนะครับ เทิงรถแป้นครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ เทิงรถแป้นครับพี่น้อง จังไดนะครับ นี่ แป้นที่เหลือครับพี่น้องครับ เป็นมื้อนะครับ ปิดวงนะครับ มื้อนี้ครับ 25 พฤษภานะครับ 2562 ครับผม ทรายมูลนะครับ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ในทรายมูลเลยนะครับพี่น้องครับ งานบุญบั้งไฟนะครับ ประเพณีนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศ นี่ก็ฮ้านของครับพี่น้องครับ สั่นนักดนตรี นี่ เพลงไฟนะครับ อำเภอทรายมูล ครับ ว่าเป็นพระเอกนะครับ
ปูสาดครับ ปูสาด
ปูสาดแฟนคลับ
แม่นครับ ปูให้แม่ครับ เบิ่งนะครับ แต่ละชื่อครับ มาจากนครพนมครับ มาจากสกลนครครับ
โอ้โห จากสกลนครเลยครับ ไกลมากครับพี่น้องครับ ผืนนี้เห็นไหมครับนี่
ผืนแดงครับ ผืนแดง
นี่นะครับ สกลนคร นครพนมครับพี่น้อง มาแต่ไกลครับ นี่ครับรถทีมงานไฟนะครับพี่น้อง กำลังแล่นมานะครับ เตรียมสิลงของครับพี่น้อง รถฉากกำลังถอยครับพี่น้องครับ นี่สาวๆ นะครับ เฝ้านะครับพี่น้อง บ่ฮ้อนแดดบ่น้อนี่เนาะ นี่คือบรรยากาศมุมสูงครับพี่น้องครับ
เด้อค่ะ มื้อนี้มื้อปิดวงของทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะคะ แฟนคลับอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อค่ะ มื้อนี้นะมาปิดวงนำกันค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ ไม่มีฝนค่ะ แต่ว่า 3 ทุ่มนี่บ่รู้ค่ะว่าสิครึ้มมาบ่ <laughs> มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ยกลังก่อน
เริ่มประดับฉากครับพี่น้องครับ นี่ครับรถฉากครับ แกะฉากครับพี่น้อง ทางนี้ครับ ว่าชานะครับ อยู่ข้างในครับ ฉากนี่ก็มุ่นอุ้ยปุ้ยไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่จนปิดฤดูกาล แกะตู้ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สวัสดีครับ
โชเฟอร์รถครับพี่น้อง ปู๊นครับ กำลังมาปูสาดนะครับ นะครับ ขาวๆ นะครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
นี่ครับ ระบบไฟก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เหลือแผนกตู้นะครับ แผนกตู้มื้อนี้เหลือสามคนครับพี่น้อง สิแล้วตอนใดยังบ่รู้นะครับ จะสิได้ไปซอยอยู่ครับพี่น้องครับ แผนกตู้ครับ แผนกไฟก็รอนะครับ รอไฟเข้าไฟมา สิได้ขึ้นนะครับ สิได้เช็คระบบครับพี่น้อง ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สาก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีแบบใดแบบใด เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าแบบใดเป็นจังใดนะครับ ว่าสิถ่ายคลิปหยังนะครับ คลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้สาก่อนนะครับพี่น้อง